สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ นะเดี๋ยวคลิปนี้เขากลับมาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ยรถไถฟอร์ดนี่โอ้ไถหน้างามครับผม สังเกตรถครับพี่น้อง นี่ล่ะ ซื้อรถใหญ่มากก็ได้เปรียบรถน้อยครับผม บ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่ครับผมเฮ็ดได้เบิดครับผมนี่ งานม้างโพนดันตองสี่บ่ต้องย่านครับผมฟอร์ดลุยได้ทุกงานครับผมนี่ฟอร์ดนี่ สังเกตเบิ่งรถครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นงานไถงานดันหรือว่าม้างโพนหรือว่าดันตองสิครับผมเฮ็ดได้เบิดครับผมรถไถฟอร์ดเฮานี่ ทำงานนี่บ่ต้องห่วงครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับถึงสิเพลาเดียวก็สร้างครับผม การการระบบการทำงานนี่ บ่ต้องห่วงครับผมกินขาดครับผม งานน้อยงานใหญ่เอาเบิดครับผมสั่งอาจารย์ใบอย่างเดียวเลยเด้นี่ บ่ต้องย่านครับผมลุยอย่างเดียวเลย นี่ล่ะ ออกรถใหญ่มากก็ได้เปรียบครับผม เอ้ย ลั่นรถครับพี่น้อง ระวังระวัง นี่ล่ะ ซื้อรถใหญ่มากก็ได้เปรียบรถแล้วครับผมนี่ บ่ต้องย่านครับผม ลุยได้ทุกงานล่ะ โอ้ เป็นไรครับผลงานโอ้ย <coughs> พูดนะเบื้องรถครับผมก้อนก้อนก้อนขี้ไถนี่สาดีขนาดครับผม อาจารย์ใบเพิ่นทางอย่างเดียวครับเหยียบเป็นเหยียบครับผมคันเร่งนะบ่ต้องเอาไว้เลย เอาไว้ให้เหยียบครับผมคันเร่งนะเหยียบเลย เหยียบอย่างเดียวครับผมคันเร่งนี่ลุยเลย บ่ว่าสิเป็นงานม้างโพนหรือว่าจังไถจังซี่บ่ครับบ่ต้องย่านครับผมนี่ไถไร่ไถนาหรือว่าสิเป็นมุมแคบมุมอับมุมหยังก็สร้างครับผมรถไถฟอร์ดนี่ก็สามารถที่จะเข้าได้ทุกหู ทุกมุมเหมือนกันล่ะครับผมแล้วแต่ความสามารถของคนขับเด้แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างครับผม เขาได้เขา พู้นละเสมอต้นเสมอปลายเลยล่ะบ่ว่าสิเป็น นี่คือจังมุมแคบๆสิเข้าได้เบิดครับผมนี่ เป็นงานดันงานหยังสิโว้ยเราลุยไปตะนายครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่หาเงินได้บ่น้อยครับผมรถไถฟอร์ดคันนี้ บอกบอกเลย เอ้ย เดี๋ยว ถ้าเบิดหน้าไถไร่ไถนาหรือว่างานบุกเบิก กะพ่อใหญ่นายเราก็สิไปหาเช่าที่ครับผม ปลูกบักอึบักแฟงบักแตงโมขายอยู่ตลอดเด้ครับผมนี่บ่ บ่ได้หยุดเลยเด้รถไถฟอร์ดคันนี้ บ่บ่ได้หยุดเลยเพราะว่า เอ่อถ้าถ้าเบิดจาก ไถนานี่ก็ ว่า พูดแล้วครับ เช่าที่เพิ่นปลูกบักอึบักแตงโม ใส่มันใส่หยังก็ว่ากันไปเลยครับผม ของแท้ของจริงครับนี่ โอ้เอาละลูกเอาละเอาละบ่ต้องขึ้นเรือปานนั้นดอก มันสิคอกงัวเพิ่นสิพัง เฮ็ดได้เบิดทุกงานครับผมนี่บ่ได้จำเป็นว่าสิได้สิมาไถนาอย่างเดียวเด้อครับบางคนเพิ่นว่าโอ้ยออกมาหยังคันบักใหญ่นึงมาไถนาซ้ำนี่ ก็จริงครับไถก็ไถนาแหละ แต่ว่าเฮา มันใช้ประประโยชน์ได้หลายอย่างครับผมรถไถฟอร์ด ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเพราะว่าหนึ่งล่ะ อ่าบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่น ถ้าได้ไถนาแต่ว่า อ่าของพญานาคนี่ บ่ได้ไถนาอย่างเดียวนะครับ ฟอร์ด ฟอร์ดเฮาคันนี้อยู่บ้านกะเอินนี่ ว้ายหาเช่าที่ล่ะครับ ปลูกมันพู้นแหล้วปลูกบักแตงโมปลูกบักอึบักแฟงไปติล่ะครับพี่น้องเอ้ย ขนาดนาก็ยังเช่าเด้ครับนี่ นานาเช่าปีนี้บ่ต่ำกว่าสี่ห้าทุ่งเด้นี่ เชื่อบ่ สี่ห้าทุ่งเด้ครับพี่น้อง เฮ็ดนาอย่างเดียวเลยเห็นบ่พร้อมพร้อมติดขาดเลยบ่ได้จำเป็นแต่สิมารับจ้างอย่างเดียวครับผม เช่านำ เช่านี่ก็สี่ห้าทุ่งเนาะสิทนเฮ็ดบ่สิทนเอาเงินบ่ ว้ายขายข้าวปีหนึ่งปีหนึ่งหลายๆเติบเลยครับผมบางคนเพิ่นว่าโอ๊ย มัน เฮ็ดยากเว้ยสมัยสมัยใหม่แล้วครับบ่มียากครับสมัยซุมื้อนี่ บ่ได้มียากเลยรถเกี่ยวก็มีรถไถก็มีครับผม ปากชี้มือเว้าเอาเลย เฮ็ดเลย เจ้าของนายืนสั่งอยู่เทิงโคกพู้น ได้การเลย เออ ปาดสิโธ่ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง อือ ไปเลย โอ้ เออ ยาวเลยยาวเลย โอเคเลยครับผม สุดปัด ถอย น่ะ เบิ่งการคล่องโตของรถไถฟอร์ดโลดครับผมบางคนก็ว่าคันบักใหญ่หนึ่งไถนาพอแตบๆไถนาน้อยๆสิเอามาหยังเพิ่นน่ะเอ้ยบ่ได้เกี่ยวกันดอกครับพี่น้อง การการทำงานของเขานี่โอ้ยสุดยอดของเขาอีหลีเด้ บ่มีย้านครับผมรุ่นนี้ บ่ ตั้งลำมาใหม่ดีๆนี่เว้ย ใส่เลยล่ะครับ โอ้ยหน้าทุ่งนี่ขี้ดินงามเว้ย ไถไถง่ายครับผมไถง่าย ไถง่าย โอ้ หน้าไถง่ายเนาะ โอ้ย เข้าบักเลิกเลยครับผม ให้กูว่าผ่านสามบางทีล่ะ งานนอน งานน้อยๆใหญ่ๆนี่โอ้ยใส่เลยนะครับผมนี่ม้างโพนม้างหยังสิโอ้ยบ่มีย่านครับผม ลุยเลย นี่ คือสิแล้วไวแท้ ขนาดขนาดมุมแหลมๆแม่นบ่เพิ่นผู้ไว้เพิ่นก็ยังมีความสามารถเฮ็ดได้เด้ครับจังซี่ล่ะ เราไถนี่แล้วพร้อมกันปั๊บเลยยังว่าโอ้แน่นอนของเขาอีหลีว่ะ บ่ต้องย้านเลยบางทีล่ะเว้ย ลีลา พวก โอ้ย เจ๋วมากๆเลยครับผม เออ เอาดีๆเด้อเจ้าดีๆเด้ออย่าเสียยี่ห้อ พวก เดี๋ยวเก็บของกลางนี่ก็เอาไปเก็บมุมพุ่นก็มาเก็บมุมพี่ก็ เรียบร้อยครับผม ถือว่า โอ้ ประสบการณ์หลายดีว่ะเพิ่นนี่ เอ้ยเสี่ยงขนาด พู้น เอ้ย พู้นน่ะ เก็บของกลางไปเลยครับ มุมพุ่นก็สิเก็บ มุมนั้นก็สิแล้วเลยนะครับ ออกเมื่อเลยบัดนี้ เอ้ย เรียบร้อยครับผม โอ้ย เรียบร้อยเลยครับ เอาใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ